การตรวจฟันทุกๆ 6 เดือนนะคะ มีความสำคัญยังไงนะคะ ก็เพราะว่าการตรวจฟันทุกๆ 6 เดือนนะคะ ถ้าเรามีปัญหาสุขภาพฟันนะคะ เช่นมีฟันผุฟันก็จะยังผุไม่ลึกมากก็ยังอุดได้ทันนะคะ หรือถ้ามีหินปูนมีเหงือกอักเสบนะคะ ก็ยังอักเสบไม่มากนะคะ ยังไม่ได้ทำให้ฟันโยกนะคะ เพราะฉะนั้นการตรวจฟันทุกๆ 6 เดือนเลยทำให้การรักษาเนี่ยทำได้ง่ายนะคะ แล้วก็ตรวจพบโรคได้เร็วค่ะ สำหรับใครที่ฟังอยู่นะคะ แล้วก็สนใจนะคะ อยากจะมาตรวจฟันที่คลินิกสไมล์เดนนะคะ ก็สามารถโทรติดต่อได้เลยนะคะ ทางคลินิกของเราเปิดบริการตรวจปรึกษาเกี่ยวกับสุขภาพฟันฟรีนะคะ ทุกวันทำการค่ะ สามารถโทรเข้ามาได้เลยค่ะ สำหรับสิทธิประกันสังคมนะคะ สามารถเบิกได้ 900 บาท โดยไม่ต้องสำรองจ่ายนะคะ ใช้ได้ในกรณีอุดฟันขูดหินปูน ถอนฟันทำฟันคุดค่ะ กรณีที่เราไม่สามารถที่จะมาหาคุณหมอได้โดยตรงนะคะ อยู่ไกลหรือว่ากำลังติดธุระนะคะ ในช่วงสถานการณ์โควิดนี้นะคะ ทางคลินิกบริการปรึกษาสุขภาพฟันออนไลน์ด้วยนะคะ สามารถโทรติดต่อเข้ามาทางเจ้าหน้าที่ของคลินิกได้เลยนะคะ เราจะใช้ระบบซูมให้คำปรึกษาเกี่ยวกับสุขภาพฟันให้คนไข้ค่ะ